สวัสดีชาวโลกกันอีกแล้ว วันนี้เรามารีวิวอะไรกัน <laughs> ไม่แกะกล่องนะขี้เกียจแกะมาแล้ว นี่นี่เลย สวยเปล่า สวยมาก นะฮะ ตัวนี้คือหูฟังนะฮะเอ่อ Qcy Melobuds neo เนาะ พอดีวันที่ยี่สิบห้าไม่รู้จะซื้ออะไร <laughs> เลยซื้อเป็นตัวนี้มานะฮะ เรามาดูก่อนว่ากล่องมันเป็นยังไง เนาะ นี่กล่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร <laughs> แล้วมันมีสี่สีนะตัวเนี้ย มันจะมีสี ดำขาวส้มแล้วก็สีฟ้า อืม เรา เลือกสีที่ไม่เคยใช้มากที่สุดนะ ในกล่องนะ แกะมาก็จะมีตัวหูฟังใช่ไหม กล่องสวยมากเป็นใสๆ ตัวหูฟังก็ว่ามี อะไรอะก้านใสๆเนาะโชว์วงจรด้วย แล้วก็หน้าไอ้ตรงนี้มีมี อะไรอะ ตัวเลขอะแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมตัวเลขตอนตอนชาร์จอะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู เนาะ แล้วข้างๆข้างๆนี้ก็จะมีปุ่มเหมือนปุ่ม reset มั้งอืมปุ่ม pair ปุ่ม reset อะนะฮะ ข้างบนก็จะมี อ่าพอร์ตพอร์ตชาร์จนะ Type C นะครับ ด้านหลัง มันจะกล่องมันจะมีเออสติ๊กเกอร์ใสๆแปะมาเป็นฟิล์มอะ ถ้าอยากให้ใหม่ก็ไม่ต้องแกะออกก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันผมว่ามันน่าจะเป็นรอยง่ายนิดนึง เพราะมันเป็นแบบเป็นเงาเงาใสๆนะ แต่ความสวยนี่คือสุดยอด <laughs> เดี๋ยวเราดูในกล่อง รุ่นนี้แถมนี่มาด้วย แถมนี่ ถุง ผมว่าทุกยี่ห้อควรจะแถม <laughs> นะ ดีมากเลย เพราะว่าเออที่เขาแถมมาให้ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะไอ้ มันเป็นใสๆไงน่าจะเป็นรอยง่ายนะเขาก็เลยแถมถุงมาให้เอาไว้ใส่ อย่างเงี้ย เนาะ ดีมาก <laughs> ทุกยี่ห้อน่าจะแถมมาให้บ้างนะเป็นถุงเป็น หนัง น่าเป็นหนังเทียมแหละ อืม ข้างในเป็นกำมะหยี่นะ เป็นแบบ เหมือนผ้ากำมะหยี่นะฮะ แล้วก็ในกล่องมีอะไร เรามาแกะดูดีกว่า ไม่มี มี คู่มือหนึ่งอันนะฮะ คู่มือหนึ่งอัน แล้วก็มี สายชาร์จหนึ่งเส้นนะฮะ Type C Type A to Type C สั้นๆ แล้วก็มีจุกหูฟังนะ รุ่นนี้เป็นสีส้ม จุกก็เป็นสีส้มให้ด้วย ดีปะ นะสองคู่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนาะ นะฮะ เดี๋ยวเรามา อ่านสเปคของตัวนี้กันก่อน มันผมชอบตรงที่เอออะไรอะ ไองานประกอบดีมาก คืองานประกอบดูแพงเลยอะแบบว่าสวยดูแพงมากเลย แต่ราคาถูก นะ แล้วก็เป็นหูฟังแบบ in-ear นะ อืม นะฮะ ความรู้สึกเวลาใส่เข้าไปอ่ะ มันจะมีความรู้สึกคล้ายๆเออ หูฟังของเรียวมีอ่า จุกมันอะเวลาใส่เข้าไปอะคล้ายๆหูฟังเรียวมี ก็ไม่ใส่แล้วไม่อึดอัดนะฮะ แบบว่าใส่สบายไม่อึดอัด สเปคสินค้าตัวนี้นะ ก็จะมี เขาบอกว่า K เอ่ออะไร Qcy เนี่ย เป็นนั่นนี่นะเอ่อแบรนด์ ที่แบบผลิตอุปกรณ์ไร้สายบลูทูธอะใหญ่รายใหญ่ที่สุดของจีนก็คือ แบรนด์นี้เป็นเหมือน โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตให้กับหลาย ๆ แบรนด์ด้วยมั้ง อืมเพราะเขาเขียนว่าเป็นพันธมิตรหลายรายเช่น ซี เอส อาร์ เสี่ยวมี่เนาะ Motorola Samsung อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็น่าน่าจะเคยผลิตหูฟังให้แบรนด์พวกนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะฮะ เนาะแล้วก็ตัวนี้รุ่น Melobuds neo เนาะจริงๆออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า เราตอนแรกเรารู้สึกว่าสเปคมันธรรมดาเกินไป คือมันสวยอย่างเดียวก็เลยไม่ได้เอามาเนาะ ช่วงนั้นคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหูฟังหลายตัวน่าสนใจกว่า แต่ตอนนี้พอดีวันที่ยี่สิบห้าเราไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลย ไปเอาตัวนี้มาลองดูเนาะ แล้วก็ตัวนี้บลูทูธเวอร์ชันห้าจุดสาม นะฮะ อืม แล้วก็อายุการใช้งานเนาะประมาณ หก ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะฮะ แล้วก็รวมกับเคสได้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ชาร์จชาร์จรวมเคสได้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้มากกว่า หก ชั่วโมงนะ เพราะว่าเท่าที่ลองเล่นดูรู้สึกว่ามันแบตมันค่อนข้างอึดเหมือนกันนะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่า หก ชั่วโมงแล้วกัน แล้วก็มีกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วย กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ก็ กันได้ประมาณ เอ่อ ฝนนะขี่รถตากฝน เอาโดนน้ำล้างน้ำได้ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะ หลายคนไม่รู้นะฮะคำว่ากันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า คือกันเฉพาะตัวหูฟังนะ ตัวเคสไม่ได้ไม่กันแน่ๆนะ อืม อย่าให้โดน <laughs> อย่าให้เคสโดนน้ำแล้วกัน กันเฉพาะตัวหูฟังเนาะ แล้วก็ มีอะไร ไม่มีแล้ว คือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าอะไรอะไม่เอ่อ driver ขนาด สิบ มิลเนาะ ก็คือมาตรฐานทั่วไปเนาะ ในหูฟัง rate ราคานี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็น driver สิบ มิลเนี่ยแหละ แต่ว่า driver ไม่เกี่ยวกับเสียง <laughs> นะ อาจจะเกี่ยวนะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ เสียงโอเค เดี๋ยวจะบอก นะฮะ ว่าเสียงมันคล้ายอะไรเลย ตอนนี้เขาบอกว่าดีไซน์แบบไซไฟ นะฮะ Futuristic Design เนาะอืมล้ำอนาคตนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็มีสีสี่สีตามที่บอกไปมีดำมี สีดำสีขาว สีฟ้าเนาะแล้วก็สีส้ม นะ ซึ่งสีส้มเป็นสีที่เรายังไม่เคยซื้อใช้ในหูฟังรุ่นไหนเลยเราก็เลยซื้อมา <laughs> นั่นเองอย่างที่บอกไป ตัวนี้ Driver สิบมิลเป็น Bio Diaphragm Driver เนาะ ซึ่งให้เสียงที่โอเคมาก ระบบ Crystal Clear Call ก็คือมีเอ่อระบบอะไรอะไม ไมกี่ตัววะ แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกจะเป็นไมค์ข้างละสองตัวเนาะ อืม มี game mode ด้วยนะฮะ ในใช้กับแอป Qcy App ได้เนาะก็อย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะฮะ สามารถเชื่อมเชื่อมต่อแบบ multi อ่าก็คือเป็น Dual Connection ก็คือเชื่อมต่อสองอุปกรณ์พร้อมกันได้นั่นเองเนาะ เวลาเชื่อมต่อสองอุปกรณ์พร้อมกันน่าจะเป็นแบบว่าอ่าเอาเอาหูฟังอะใส่เคสไว้สมมติว่าเราเชื่อมต่อไว้ไว้ตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม เราจะไปเชื่อมอีกตัวหนึ่งก็คือ เอาหูฟังใส่เคสแล้วกดไอ้ปุ่ม pair ด้านข้างอ่ะกดปุ่มด้านข้างเนาะแล้วก็ ไอ้นี่ แล้วก็เชื่อมต่อ มีประมาณนี้ นะฮะ มา รีวิว วันนี้ไม่มีไม่มี เอ เอ็น ซี ให้รีวิวก็รีวิวเสียงก่อนเลยเสียงนะฮะบอกเลยว่าดีมาก เสียงดี อ อยู่ใน rate คือซื้อแล้วไม่เสียดายเงิน <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันราคามันลงมาเยอะมากตอนมันเคยขึ้นไปขายอยู่ที่ เก้าร้อยกว่าบาทมั้งอืมแต่ตอนนี้มันลงมาเหลือแค่หกร้อยกว่าบาทนะ บอกเลยว่าคุ้มแล้วก็เสียงมีความคล้ายกับเอ่อ soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ที่เราใช้อยู่อืม นะคือมันคล้ายกันมากจนแบบถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มาฟังเทียบกันนะมันจะรู้สึกเหมือนหูฟังตัวเดียวกันเลยแต่ว่าพอฟังเทียบกันแล้วจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยอืม อธิบายแนวเสียงก็คือเอ่อเบส เบสหนัก เบสหนักแล้วก็ เหมือนจะมี เหมือนมี sub bass นิดๆป่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่า sub bass เนี่ยมันคืออะไรมันเหมือนเป็นความกระหึ่มของเบสป่ะไม่รู้เอ่อซึ่ง ค่อนข้างดีแล้วก็เอ่อตัวนี้ ความรู้สึกว่าอะไรอะ แนวโทนเสียงจะออกสว่างกว่าตัว อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะฮะ อืม นะครับก็คือถ้าใครชอบเสียงโทนสว่างเคลียร์นิดหนึ่งเนาะตัวเนี้ยโอเค นะขนาด Driver สิบมิลยังทำได้ดีเลย <laughs> นะแล้วก็มีแต่ถ้าเกิดใครไม่พอใจก็คือไปปรับเพิ่มในแอปได้เนาะเอออย่าลืมเราเล่นแอปให้ดู นะเสียง ตามที่ อธิบายลำบากกันนะเราไม่ค่อยแบบ expert เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ มาเล่นแอปให้ดูครับนะ ตัวนี้ก็คือพอเราเปิดฝา เออเปิดแอปเนาะเปิดฝากล่องมันจะเชื่อมต่อแล้วก็ว่าขึ้นเป็นอะไรอ่ะ ไอ ไอหูฟังแล้วก็กล่องเนาะแต่กล่องไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตโชว์นะอืม จะมีเปอร์เซ็นต์แบตของหูฟังโชว์นะครับก็คือเข้าปะเข้ามาปุ๊บมันจะมีปรับอะไรได้บ้างเนาะก็มีข้างบนนะแถบด้านบนก็คือกดคำว่าเสียง นะสภาพวันนี้ก็คือจะเป็นตัวหูฟังนะ แล้วก็กดมาที่เสียงเสียงก็สามารถปรับ equalizer ได้นะฮะ ก็จะมีผมพยายามหาไอ้ปรับให้เป็นภาษาอังกฤษมันไม่มีอ่ะมันใช้อิงตามภาษาของตัวเครื่องมั้งอืม ก็เลยเป็นภาษาไทยเนาะไอ้คำปริยายไอ้ปริยายก็คือเป็นดั้งเดิม default ที่มันให้มานะแล้วก็มี ย่อเอ่อ equalizer นิยมนะฮะเบสหนักนะหินหินก็คือล็อก <laughs> นะล็อกนั่นเองเนาะ ถัดมาอีกก็จะมีนุ่มนวลแล้วก็มีคลาสสิกนะหรือถ้าใครไม่พอใจก็ไปกำหนดเองได้นะฮะ มันก็ลองดึงดูดึงปรับดูเนาะอืม แล้วก็มีถัดลงมาด้านล่างก็จะมีคำว่าของช่องเสียงคือสามารถ อย่างเช่น อ่าบางคนหูผมคิดว่านะไอ้ระบบเนี้ยมันคือแบบถ้าใครแบบหูรับเสียงได้ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็คือสามารถปรับความดังให้มันไม่เท่ากันได้ก็คืออาจจะบะเออด้านนี้รับได้ดังใช่ไหมก็ด้านนี้รับได้เบาก็อาจจะปรับมาด้านขวา แทนเนาะอืม ปรับแบบว่าเลื่อนมาด้านขวานิดนึงให้แบบด้านขวาดังกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะอืม แล้วก็มีอะไรอีกแท็บด้านบนเนาะมาที่การตั้งค่าอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าเปิด เออะไรนะปรับปรับแต่งปุ่ม Touch Control นั่นเองเนาะ ก็จะมีปรับได้หนึ่งคลิกสองคลิกแล้วก็สามคลิกเนาะก็เลือกปรับเอานะฮะ ถัดลงมาก็จะมีมองหาหูฟังอันนี้ก็คือ จะเป็นแบบว่า <laughs> มันมันตาม จี พี เอส ด้วยนะเออ งงว่าหูฟังมี จี พี เอส ด้วยเหรอไม่รู้แต่ว่าสามารถเล่นเสียงนะกด กดเล่นเสียงได้นะฮะอย่าใส่หูฟังคาหูแล้วกดเล่นเสียงนะดังมากนะฮะ คือหมายถึงว่าเสียงมันจะดังเข้าหูเกินไป แล้วก็มีเวลาเปิดปิดเครื่องได้ด้วยก็คือสมมติว่าเราใส่ตอนนอนใช่ไหมเราอยากจะแบบว่าตั้งเวลาปิดได้ก็คือตั้งตรงนี้เอาเนาะ แล้วก็มีโหมดนอนหลับนะ อันนี้ก็คืออ่า เราเปิดปุ๊บไอ้ปุ่มทัชสกรีนจะใช้ไม่ได้เพื่อให้แบบว่าคนที่ชอบใส่นอนใช่ไหม หูฟังจะได้ไม่ลั่นเองก็คือไม่ไปเพิ่มเสียงหยุดเพลงอะไรเองนั่นเองเนาะ ปิดเอาไว้นะฮะเพราะเราไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วก็มี game mode นะฮะ game mode อันนี้นะ เปิดได้แล้วก็มีถัดลงไปก็มีอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะ นะฮะตั้งค่าเพิ่มเติมอันนี้ ก็เกี่ยวกับอะไรอะ reset default reset หูฟังได้นะเข้ามา ไอ้ตั้งชื่ออุปกรณ์ได้นะฮะหรือว่าล้างบันทึกการจับคู่ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ คือหูฟังตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี นะฮะ อืมไม่มี เอ เอ็น ซี นะเป็นหูฟังแบบว่าใช้ฟังเพลงคุยโทรศัพท์ธรรมดาไม่มีโหมดตัดเสียงรบกวนแบบที่ เอ เอ็น ซี เนาะ แต่ว่าก็เออมีเขาเรียกว่า อี เอ็น ซี ป่ะไอระบบตัดเสียงรบกวนเวลาที่คุยโทรศัพท์อ่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละมาไปทดสอบเสียงไมค์กัน ทดสอบเสียงไมค์ของหูฟัง Qcy Melobuds neo นะครับ เดี๋ยวเรานับเลขให้ฟังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาแล้วทุกคน นี่หูฟังใส่แล้วเป็นอย่างนี้นะ โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน <laughs> นะคือถ้าใครชอบความโดดเด่นเนี่ยเราว่าโอเคเลยส่วนเรื่องเสียงนะเมื่อกี้ก็คือ อ่าตามที่ได้ยินไปมันเราว่าเสียงพอใช้ได้นะฮะคือ มันจะมีช่วงที่คือเสียงปกติมันจะชัดนะแต่มันจะมีเหมือนหัวหัวคำบางคำอ่ะเหมือนแบบ อะไรอ่ะ มันจะเงียบไปนิดนึงอ่ะเออ นะเป็นบางช่วง นะครับ สังเกตดู ประมาณคือแต่ถ้าเกิดแบบโดยรวมทั่วไปก็เสียงฟังได้ชัดดีเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกลองสังเกตดูแล้วกันนะฮะ นะ มา เดี๋ยวสรุปกัน <laughs> สรุป สรุปนะ หูฟังตัวนี้นะฮะ Qcy Melobuds neo เหมาะกับคนที่ เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองนะฮะแบบว่าหูฟังมันสวยมากนะ แบบว่า ดีไซน์มันคล้ายกับไอ้นี่เลย อะไรว่า อ่าชื่ออะไรวะหูฟัง Nothing Ear เออ แต่แต่ตัวนั้นราคาเป็นพันหลายพันใช่ไหมล่ะแต่อันนี้หกร้อยกว่าบาทได้แล้วดีไซน์คล้ายกันแบบงานดีมากงานเนี้ยบเลยนะฮะ งานแบบว่า คล้ายๆงานคล้ายๆตัวนี้ที่เราเคยพูดไปรุ่นยี่ห้อหนึ่งชื่ออะไรเบซุสเออต้นก็งานเนี้ยบเหมือนกันตัวนี้ก็งานเนี้ยบอืมความงานนี่ผมว่าดีกว่า เรทราคาใกล้ๆกันอะหลายตัวเลยนะ ความเนี้ยบของมันแล้วก็มีจอด้วยตรงนี้นะฮะแต่จอมันมองไม่ค่อยเห็นหรอก <laughs> เพราะว่ามันโดนแสงส่องเข้ามาเดี๋ยวเราถ่ายอินเสิร์ตให้ดูว่าจอมันเป็นไงนะ อืม นะสรุปนะครับ เสียง หูฟังตัวนี้นะฮะเสียงโอเคเลยแล้วก็ ไม่ใช้ได้ พอใช้ได้นะฮะ เรียกว่าไง ถ้าในเรทเดียวกันเนี่ย ผมว่ามัน ไม่น่าจะใกล้เคียงกับตัว soundcore เออ ใกล้เคียงกันนะฮะ แต่ถ้าไปเทียบ บางรุ่นที่แบบเคยรีวิวไป พวกนั้นอาจจะดีกว่านะ แต่ก็คือแบบใช้ได้อยู่ ไม่ไม่ได้แย่นะครับ แต่ให้กลางๆแล้วกัน นะ แต่ไม่มี เอ เอ็น ซี นะฮะ รุ่นนี้ยังไม่มี เอ เอ็น ซี นะ ก็เหมาะกับคนที่แบบ คิดว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอ เอ็น ซี ซึ่งผม บอกเลยว่า เอ เอ็น ซี นี่ผมแทบไม่เคยเปิดเลย ไอตัวหูฟังที่ใช้ใช้อยู่เนี่ย อืม หลายๆรุ่นเลยเนาะ นะฮะ ก็ใครอยากได้หูฟังที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆนะ <laughs> คือมันเท่อะใส่ไปแล้วมันเท่มันไม่เหมือนใครดี สีมันแบบ เปิดออกมาเพื่อนให้เพื่อนดูแล้วให้เพื่อนทายราคา เพื่อนก็ทายไม่ถูกอะ <laughs> เพราะมันดูหรูเนาะ นะครับ นะแล้วมาสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าเสียง คะแนนนะ เราให้ตัวนี้ไป ในเรทราคานี้นะ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราให้คะแนนคือเราจะเทียบกับราคาที่มันขายนะฮะ ตัวนี้เราให้ไปเก้าคะแนนติ๊ง นะเก้าคะแนนเพราะอะไรหักอะไรไปบ้างก็คือ อ่าในเรทราคาเดียวกันบางรุ่นมี เอ เอ็น ซี แล้วนะครับ อืม นะ แต่ก็อย่างที่บอกใครที่ไม่ใช้ เอ เอ็น ซี ก็ไม่จำเป็นต้องไปพิจารณาตรงตรงนั้นก็ได้ แล้วก็เรื่องไมค์อ่าผมรู้สึกว่า อ่า มันกลางๆอ่ะมันไม่ยังไม่ดีคือในเรทราคานี้มีหลายตัวทำได้ดีกว่านะแต่ถ้าใครฟังแล้วก็โอเคก็โอเคก็ยังฟังรู้เรื่องก็โอเคนะฮะ อืมคือใช้คุยโทรศัพท์อ่ะ ถ้าเสียงรบกวนไม่ดังมากเกินไปอ่ะไม่มันไม่มีการตัดเสียงแบบ คือที่เสียงมันหายเนี่ย ซีเขาเรียกว่าไงไม่ไม่เสียงหายแต่เสียงมันเบาลงบางช่วงในตอนช่วงหัวหัวเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ระบบตัดเสียงอ่ะมันทำงาน <laughs> คือพยายามจะตัดเสียงรบกวนไงมันก็เลยแบบ อ่าเหมือนหายไปนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดสมมติว่า อ่าคุยงานที่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยในห้องในห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้ได้ดีนะครับ อืม ประมาณนี้กับ อ่า Qcy Melobuds neo นะหูฟังสุดสวยของเรา <laughs> วันนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปสั่งเอ้ยลิงก์สั่งซื้อเนาะก็แปะไว้ที่เดิมข้างใต้ description แล้วก็ปักหมุดที่คอมเมนต์นะฮะ ไปก่อน บ๊ายบาย ริบ